สิเบิดผู้เอาแล้วตัว
หมดแล้ว
ได้จัง
เมื่อเราก็จะจังไงอยู่ผู้เดียวนี่หันมันยังยางยังยางอยู่เนาะ
เมียนตัว
ค่ะ
มาไม่ไม่ไปได้ไม่ไปได้จอ
แดนเซอร์ไปไม่เอาไปเก็บไปเอากินหลังไปเขาอีก
เป็นเบาหวานเหรอแม่เขากินหลายๆ
อ๋อ
เขาก็บอกมาทำทั้งหยิบทั้งหยอดทั้ง
ของหวาน
แหยดเนาะ
อันนั้นหลวงลุงเหรอ ใช่
ไม่ใช่ไม่แมนเหรอ
ใช่เชียงใหม่ ว้าย เจ็ดหกสองเก้า มะ
นำมาเลยนะพี่น้องเจ็ดหกสองเก้าเด้อ
มะหันเออมะหันออกเด้ออันที่เรามาศูนย์หาเลขป้ายแดงนะ
อ่าแมน
เรามาเปิดวง นั่นแหละออก งวดนี้เจ็ดหกสองเก้าเด้อค่ะพี่น้อง
เจ็ดหกออกนี่หรอ มาดิหกสองเก้าสองเก้าเด้อพี่น้องใส่ลอตเตอรี่
โอ้โอ้เขาบอกว่าค่อยหาเกือบก่อนว่าหลวงลุงสิกลับ ไอเวท จะไม่ค่อยนะเจ้า
จะหอ
บ่บ่ต้องใช้เป็นจับเอาไว้
เป็นเจ้าทำมัน อันลูกเจ้า เจ้าเจ้าลูกเจ้ารวย ยังไงเจ้าคือลูกมาเลย เออ รวยรวยรวย นี่พอ ที่หกมาใหม่
ยี่สิบหกมาไหม
ที่หกมาใหม่อันนั้นเจ้าได้มาได้เจอ
หนูต้องหนูต้องไปแตะหลังเพิ่นแม่นบ่
เออไปแตะที่ นั่นน่ะที่ที่หัวนั่นว่า
ค่ะ
ตามลงมานั่นแหละเจ้าก็แตะหายเด้อ ที่พ่อพ่อกลับเด้อ
จ้า
ยังเดินขยกขยกกับแม่แพ้วเนี่ยไม่ไม่ผู้ขับรถ
เดินทางปลอดภัยเด้อลุงทัศน์อาทัศน์อาทัศน์ จ้า
พ่อครับ
กลับเด้อย้ายกลับเด้อ
ค่ะ
จ้าจ้าไป
กลับเด้อกลับเด้
สุขภาพ
อ
เอาเอาจ้า
แข็งแรงรวยเงิน
ได้ ได้ของดีแล้วต้นนี้
จ้าไปย้ายไปย้ายเท่า
ไปธุระต่อ
ผู้ใดครับ
พ่อ พ่อจิตครับโอ้ เดินทางปลอดภัยค่ะพ่อ ดีค่ะ โอ้ยยังนมยังแน่นคือเก่าอยู่ เก็บขนมซอยเพิ่นนะหุ่น เออแต่หลังตรงตรงเนี้ยตรงลูกตรงเออตรงเนี่ยหลังมหาเนี่ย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 เสือ ให้สวงให้เศร้าเด้ออย่าให้เจ็บอย่าให้นั่นเถอะ เศร้าในมือนี่แหละบ่ให้เป็นอย่างอีกเทียพุ่นละ หาเงินหาค้ำเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า อืม
เนี่ยเห็นบ่
อืม
เดี๋ยวก็เช้าแล้วล่ะ
เออแล้วก็เศร้าบ่นี่
นี่นะ
เออนี่น้ำนี่น้ำนี่นี่นี่ยาติ
ยา
โอ้ยา
อันนี้ นี่ยานั่นปู
เอาติโอ้นี่ปู ปูเป็นทองคำ ยากะ ผู้มีอำนาจ
ปูสีสุโธ
อ่ายา
สีปทุมมา
อ่า
หน่วยอัน
จ้า
แม่จับคนนี้มัน
แม่เอ้ยแม่ขอบคุณค่ะแม่
เขามีผู้มานำติ
มากับจ้างเท่าแอดมา
โอ้
มา นี่ผู้มาน้ำเปล่า
จ้า